สารสนเทศตำบลท่าเสา
ตำบลท่าเสาตั้งอยู่ในเขตอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร อยู่ห่างจากอำเภอประมาณ สาม กิโลเมตร ตำบลท่าเสามีพื้นที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ควบคุมพื้นที่ แปด หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านเก่า หมู่ที่ สอง บ้านคลองน้อย หมู่ที่ สาม บ้านคลองแนวลิขิต หมู่ที่ สี่ บ้านรางกระทุ่ม หมู่ที่ ห้า บ้านศาลเจ้าอาม่า หมู่ที่ หก บ้านทองคุ้ง หมู่ที่ เจ็ด บ้านท่าเสาพัฒนา และหมู่ที่ แปด บ้านศาลเจ้าตึก จากข้อมูลทะเบียนราษฎร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า ตำบลท่าเสามีประชากร สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน ประชากรรวม แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร ได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน โดยมีกระบวนการทำงานคือ ประชุมขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำบลท่าเสา โดยอาศัยข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาทิ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชชสองค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกัน โดยการใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ เพื่อออกแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านอาชีพ ด้านการจัดการทุนชุมชน ด้านการจัดการความเสี่ยงของชุมชน ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน การบริหารจัดการชุมชน ซึ่งผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือ ซี ไอ เอ สามารถสรุปประเด็นการพัฒนาได้ดังนี้ อันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ด้านการบริหารจัดการชุมชน ผ่านกระบวนการการทำงาน โดยขั้นที่หนึ่ง สร้างความเข้าใจร่วมกัน ผ่านการประชุม สร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกัน ระหว่าง ผู้นำ ประชาชน และหน่วยงานภาคี เพื่อขับเคลื่อนงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ ขั้นที่สอง ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศตำบลต้นแบบ ผ่านโปรแกรมช่วยวิเคราะห์ ซี ไอ เอ เพื่อออกแบบและชี้เป้าในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ทั้ง ห้า ด้าน ขั้นที่สาม กำหนดความต้องการร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันขบคิดและสังเคราะห์ให้เกิดกิจกรรมและโครงการ ที่จะช่วยพัฒนาและต่อยอด ผ่านโครงการสานรัก สานเส้นหวาย ผูกใจสามัคคี ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้มีโครงการดีๆจะมานำเสนอนะคะ
จัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นะคะ ของตำบลท่าเสาค่ะ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ค่ะ
สามครั้ง ปรบมือสามครั้งแล้วบอกว่าท่าเสาสู้ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ปรบมือสามครั้ง เย้พร้อมสุดครับ สักสามเซนห้าเซนก็ได้
ขั้นที่ สี่ การขับเคลื่อนงานด้วยทีมตำบล ร่วมกันคัดเลือกทีมตำบลเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการในพื้นที่
อ๋อชอบงานแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปพัฒนาให้เป็นลายของเราเนาะ
ขั้นที่ ห้า การเผยแพร่และดำรงรักษา มีการเผยแพร่การประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนการดำเนินงานและผลกิจกรรม ผ่านช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งสิ่งสำคัญในการร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตคือ ข้อมูลที่ถูกต้อง โดยการใช้ข้อมูลที่ถูกต้องเหมาะสม ที่ก่อให้เกิดข้อมูลสารสนเทศ ที่ใช้กำหนดแนวทางการพัฒนาได้อย่างชัดเจน พัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนต่อไป
ขายได้เพิ่มรายได้ให้แต่เราได้ค่ะ
อืมเป็นการเพิ่มรายได้เนาะ
ก็ก็ดีค่ะ เหมือนฝึกสมาธิเราเองก็อยู่อยู่กับตัวเอง
อืม
อยู่ตำบลท่าเสานะคะ วันนี้ได้มีโครงการสานตะกร้า แก้วเยติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มามีความรู้เอาความรู้มาให้พวกเราค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ
สารสนเทศตำบลท่าเสา
มากดไลค์ กดถูกใจ เฟซบุ๊ก สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร กันเยอะๆนะคะ